Redmi Note สิบเอ็ด อี Pro ผ่านการรับรองจาก TENAA มาพร้อมกับหน้าจอ OLED การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ คาดว่าเปิดตัวในประเทศจีน สิ้นเดือนนี้ครับ OnePlus Nord CE สอง ห้าจี ยืนยันเปิดตัวช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ อัปเกรดการชาร์จที่เร็ว หกสิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ AMOLED และกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารกันนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Redmi Note สิบเอ็ด อี Pro นะครับ ในรหัสโมเดล สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 หก เอส ซี ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานเป็นที่เรียบร้อยก็คือ TENAA ในประเทศจีน เพราะมีการเปิดเผยสเปคบางส่วนนะครับ มีลุ้นเปิดตัวภายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ตามรายงานของ Redmi Note สิบเอ็ด อี Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีรองรับค่า refresh rate เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต แปด core นะ ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ที่รองรับ ห้าจี ในตัว และมีหน่วยความจำ แรม หก กิก แปด กิก สิบสอง กิก แล้วก็ สิบหก กิก นะครับ ส่วน ROM หน่วยความจำในตัวเครื่องเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีแบตเตอรี่ความจุที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วย มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีระบบ Android สิบเอ็ด ด้วย มาพร้อมกับ เอ ไอ ยู ไอ สิบสอง นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับน้ำหนัก สองร้อยสอง กรัม แล้วก็จะมีสเปคสำหรับตัว Redmi Note สิบเอ็ด อี Pro นะครับ ก็คือจะคล้ายๆกับ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้าจี ในเวอร์ชัน Global ที่มีการรีแบรนด์มาวางจำหน่ายในประเทศจีน และใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกเก้าห้า ครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเจ้าตัว Red Redmi นะครับ Note สิบเอ็ด อี Pro เนี่ยยังได้ปรากฏอยู่บน Google Play Console ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มเติมได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวในประเทศจีนในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ก็เป็นได้ครับ และถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือรุ่นนี้จะเข้าเข้ามาขายในไทยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาเพิ่มเติมกันที่ข่าวคราวของ OnePlus นะครับ หลังจากที่มีข่าวลือเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสเปคแรงราคาสุดคุ้มอย่าง OnePlus Nord CE สอง ห้าจี นะครับ มาสักระยะแล้ว ล่าสุดก็มีการประกาศวันเปิดตัวเป็นทางการแล้วนะครับ OnePlus Nord CE สอง ห้าจี เนี่ยมีการเปิดตัวในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ พร้อมกับยืนยันฟีเจอร์เด่นนะครับด้วยเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ Super VOOC Flash Charging พร้อมกับทีเซอร์นะครับที่เป็นดีไซน์ของตัวเครื่องที่ชัดเจน มีการจัดเรียงกล้องแบบใหม่นะครับ จากข่าวในครั้งก่อนนะ จะมีการคาดการณ์ได้ว่า OnePlus Nord CE ห้าจี นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เก้าร้อย จับคู่กับ RAM หก กิก แล้วก็แปด กิก ครับ ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มีกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหน้า AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ ภายในขับเคลื่อนด้วยความจุแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มีการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยใต้หน้าจอ OnePlus Nord CE สอง ห้าจี เนี่ยจะมีการเปิดราคามาประมาณไหนนะครับ มีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และก็จบไปในช่วงของการแนะนำข่าวสารนะครับ และคลิปต่อจากนี้ไปจะเป็นการแนะนำร้านค้านะครับของเราเองนะที่มีการไปเปิดใน Shopee เพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ และนี่คือร้านของเรานะครับใน Shopee ชื่อว่าพรประสิทธิ์ซุปเปอร์ค้าส่ง สามารถค้นหาเป็นภาษาอังกฤษคำว่าพรประสิทธิ์ได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าร้านเราเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าท้ายคลิปเนี่ยผมจะมี คิว อาร์ Code นะครับ สามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปดูร้านของเราก็สามารถทำได้นะครับ ภายในร้านของเรามีสินค้าวางขายมากมายนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนมนะของกินนะครับ ของใช้ผ้าอ้อมก็มีนะครับ สบู่ต่างๆ มีค่อนข้างครบเลยนะครับ อันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับที่ยอดนิยมนะครับ ก็คือตัวแหนมครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีแหนมสองตัว โดยแหนมตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทได้ถึง สิบ แท่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยยอดขายถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชิ้นเลยนะครับ และอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือตัวขนมเปี๊ยะไก่หยองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันนะครับ ลงไม่กี่อย่างเองเนาะ ลงไม่กี่วันก็สามารถที่จะทำยอดขายได้เยอะแล้วนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ และที่แนะนำก็คือกล่องสุ่มครับ วันนี้มีสินค้ากล่องสุ่มที่เป็นของกินด้วยนะครับ ใครไม่อยากรู้ว่าคนไหนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเออเราจะกินอะไรดีอย่างเงี้ยครับ ก็ส่งออเดอร์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นขนมเป็นของกินต่างๆเนี่ยกลับไปให้นะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และสำหรับใครนะครับที่อยากได้ของเล่นไปฝากน้องๆนะครับที่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งออเดอร์ได้ เรามีกล่องสุ่มของเล่นนะครับ หลายรายการเลยทีเดียว นี่กล่องสุ่มของเล่นของเรานะครับ มีของเล่นที่แบบมูลค่าเยอะกว่าที่สุ่มอีกนะ กล่องสุ่มเรามูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ของเล่นเนี่ยเรียกได้ว่ามูลค่าเยอะกว่าแน่นอนนะครับ สามารถที่จะสุ่มออเดอร์กล่องสุ่มของเล่นได้แล้วนะครับ เราก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มีสินค้าในกลุ่มของแลคตาซอย น้ำปลาร้าต่างๆนะครับ ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน ผงซักฟอกข้าวสารนะครับ มีจำหน่ายครบถ้วนเลยนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนนะครับ หรือสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Shopee ได้ด้วยนะครับ และเหมือนเขามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ยเขาก็จะมีฟรีค่าจัดส่งด้วยสำหรับใครนะครับที่ รับคูปองจากทาง Shopee มาแล้วนะครับ และนี่เป็นสินค้าโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกติเนี่ยของซอสแม็กกี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ปกติอยู่ที่ สิบแปด บาท ลดเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสินค้ากล่องสุ่มอีกอันหนึ่งก็คือสินค้าในกลุ่มของ ไอ ที นะครับ เราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้หูฟังไร้สายนะครับ อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีเหมือนกัน ลำโพงลำโพงนะครับ มีครบถ้วนเลย สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ และ Shopee ของเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้แล้วในวันนี้นะครับ สินค้าจะทยอยอัพไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มีกว่า หกสิบ รายการแล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้ว มีทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย หรือใครที่หาร้านไม่เจอนะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะ inbox สอบถามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย